เปิดช็อตหวานซึ้ง คู่รักพระเอกดังกอดร่ำลากลางสนามบินเมื่อเราต้องไกลกัน เป็นคู่รักสุดหวานอีกคู่ของวงการบันเทิงไทยค่ะสำหรับนักแสดงสาวโบเบญจวรรณกับพระเอกหนุ่มก๊อต จิรายุจากวัดเร็กจนวันนี้ที่คบหาดูใจกันนั้นเป็นเวลากว่า 9 ปีแล้วและหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของ ทั้งคู่อยู่นั้นมักจะมีภาพน่ารักๆออกมาให้ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆล่าสุดในอินสตาแกรมของโบได้โพสต์คลิปสุดซึ่งทำคนดูเกือบจะเป็นเบาหวานเพราะโมเมนต์สุดซึ้ง เมื่อทั้งคู่นั้นต้องห่างไกลกันโดยโบต้องเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ธรรมสุวรรณาจังหวัดขอนแก่น นานเป็นเวลา 20 วันปิดการสื่อสารทุกอย่างเพื่อศึกษาพระธรรมอย่างงานนี้ทั้งคู่ได้กอดลากันที่สนามบิน ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาชมคลิปนี้ทั้งซึ่งทั้งอิจฉาในความฮานของทั้งคู่